สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Parkmalody นะครับผมและแล้ววันนี้มันอาจจะไม่ใช่วันที่แบบว่าพ่อรอคอยอะไรจริงมันต้องนานกว่านี้นะพ่อเนาะ
ใช่เพราะตอนนี้มันเข้าเป็นเป็นมันเข้าบทเพลงละบทเพลงลูกทุ่ง
เออ บทบทเพลงคืออะไรวะ
แตงเถาตาย เพราะว่าเถามันเริ่มตายแล้วไง
โอ้พ่อมุกอะไรก็ไม่เห็นเข้าใจ แม่มารับพ่อดิ
อ้าวเดี๋ยวแล้วจะ
แม่ช่วยหน่อย
เดี๋ยวให้เปิดเพลงแตงเถาตาย
ลาก่อนนะน้องโอ้แม่แตงเผาตา
คือมีคนบอกว่าอยากให้เราดูแบบหั่นคลิปแตงโมให้ดูหน่อยอะไรอย่างนี้ซึ่งเราก็จะรอแต่ว่าพ่อบอกว่าปาร์คเพราะว่ามันน่าจะไม่รอดแล้วเหมือนเถามันเถามีปัญหาอ่ะเดี๋ยวให้พ่อพาไปรีวิวหน่อยว่ามันเป็นยังไงทำไมถึงคิดว่ามันไม่รอดอ่ะก็เพราะคุณไปดูแลมันไงปล่อยปล่อยแบบมันก็รอดแล้ว
ไม่แตงมันเขาเรียกแตงเถาตายเนี่ยเริ่มละมันเริ่ม
อืม ไหน
นี่จากลำต้นนะต้นต้นอ่ะมันมาจากต้นนี่พอมาถึงลูกปั๊บเนี่ยแบบถ้าเป็นท่อน้ำก็ท่อแตก
อ่า อ๋อรู้เห็นไหม
เออเออเนี่ยเนี่ย
เอามันเริ่มตายไหม
เนี่ยเหมือนท่อแตกฮะ
อ่า
เหมือนท่อแตกอะไรเนี่ยมันก็น่าจะน้ำเลี้ยงน่าไปไม่ดีละ
ไม่โตแล้ว
แหมต้องโทษพ่อมึงอะย้ายไปย้ายมา
ก็บอกแล้วถ้ามันอยู่ธรรมดามันก็รอดแล้ว
เออ ใช่
เนี่ยคนมือเย็นค่ะปลูกแล้วก็ขึ้น
พอตั้งแต่วันนั้นนะอุ้ยทนุถนอมเอาย้ายไปทางนี้แอมย้ายแยะ
เออ
นั่นนี่ยายกะยายกะ
ไม่ย้ายวันที่พา
ฮะ
อ๋อ
วันที่พาแล้ว
อุ้ย พี่มันใหญ่กว่าเก่านะ
มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ใหญ่กว่านี่ละโอ้โห เกือบสองโลเลย
ดีวัดได้ขนาดนั้น
เอามือแม่เล็กๆลงมาเอาลงมาจับดูดิฮะ
โอ้โหหนักเหมือนกันนะปั๊ก
เออ
อันใหญ่มาก
เปิดงานว่ะมาจะตัดให้
อ่ะเราซื้อแตงโมมาด้วย
เออ
นะครับเพราะว่าจะได้เปรียบเทียบ
ออกมาเดี๋ยวก็ต้องให้คนเดากันอีกเยอะแยะอีกนะเพราะว่ามันยังเป็นลูกน้อยเนี่ยมันยังเป็นลูกน้อยเนี่ย
อ่าอ่าทุกคนมาแล้ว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 
ไหนไหนไหน
มันยังเป็นลูกน้อยอยู่เนี่ย
อย่างเงี้ยมันมามันมาทรงแตงไทยละ
มาลายแล้วใช่ไหม
ใช่ลายมาละ
ลายมาแล้วน่าจะแต่งไทย
แตงไทยอ่อนหรือเปล่า
อืมแตงไทยอ่อนคนแต่นี่โคตรเจ๋งบ้านเรามีนี่ครับทุกคนทานตะวัน
นี่นี่ ทานตะวัน
ถ่ายตะวันถ่ายรูปถ่ายรูป
<laughs> ทานตะวันมาอยู่บ้านไป
จะถ่ายคนเดียว
<laughs> นะจะ
ตัดเลยเปล่าจะตัดเลยเปล่าหรือไง
ตัดเลยตัดเลยเพราะอย่าไปจับมันเยอะอย่าไปจับมันเยอะเนี่ยเดี๋ยวพวกบิดเนี่ยมันจะตายเอาเนี่ย
นะได้กินสองลูก
ย้ำนะครับว่าอันนี้คือเราเราไม่ได้ปลูกเนาะ
ไม่ได้ปลูกไม่ได้ปลูก
โยนไว้แล้วมันก็ขึ้นขึ้นออกมาก็เป็นแบบนี้
เราจะทำพิธีเปิดแล้วนะครับ
อ่าไม่ต้องพูดก่อน
เฮ้ยต้องมาพ่อมึงใช่ไหม
เออต้องต้องพูดก่อนต้องพูดก่อน
วันนี้เป็นเรื่องงามยามดีที่เราจะได้ตัดตัด
<laughs>
ผลประกอบการของเราคือผลผลิตคือแตงโม
เออ <laughs> อ่า
ดูซิว่ามันจะกินได้ไหมเนี่ยความจริงอ่ะมันจะใหญ่กว่านี้ถ้าตะบูนไม่ไปวุ่นวายกับมัน
ใช่โหแต่นี้ก็ใหญ่นะแม่
เออ อืมเนี่ยนะ
อ่ะเดี๋ยวเทียบตลาดสิอ่ะเทียบตลาดเฮ้ย
อันนี้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันก็ไม่เท่าไหร่นะ
เฮ้ย
เออ
เกือบเกือบอ่ะเนี่ย
เอ้าก็วันนั้นแม่ก็ว่าตลาดนี่โอ้ยมันลูกใหญ่บ้านเราลูกเล็กที่ไหนได้
เนี่ย เนี่ยเทียบตลาดกลัวกลัวไม่ได้
มันโตเท่าแล้ว
ที่
กินเออ
กี่บาทนะเนี่ย
สองวัน
สี่ห้านี่
สี่สิบห้า
สี่ห้าบาท
อ่า
บาทคือ
ครึ่งเดียว
สี่ห้า
ก็ลูกหนึ่งก็เก้าสิบบาทนี่นี่นี่เก้าสิบบาททุกคน
อันนั้นครึ่งเดียวเขาตัดตรงไหนวะ
เออตัดตัดเลยเออ
นี่เลยเนาะ เออเอ
เอ
ตัดแล้ว
้ย
อ
อุ้ยลูกจ๋านะแต่แม่ว่า
ทำตะดำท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 ำ
จะแดงอยู่ดอกดูดิป้าแก็บดูดิหนักอึกเลย
อุ้ย
หนักนะ
อุ้ยหนักโห
เดี๋ยวถ้าถ้าจะไม่เหรอ
อุ้ยแม่มึงแทนแทนต้องตัดอันนี้ออกไหม
เว้ย
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก
ไม่รู้ทำไง
อะอะ
เนี่ยเอานี่ออกก่อนนะเออเอา
อะ
ไปแล้วครับ
เฮ้ย สีขาวหรือจะแดงอู้น้ำแตกน้ำแตก
ดูดิอุ้ยอุ้ยน้ำพุ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่ทะลึ่งมาก
ว้
โอ้ยอะไรอ่ะ
ขาวแย่
ทำไมขาวอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยแต่น้ำหนักมันดีมากเลยนะ
โอ้ยเสียเลยดูอันนี้อันนี้ของที่เขาปลูก
เฮ้ย เขาเขาต้องใส่ปุ๋ยมั้งเราไม่มีปุ๋ย
อะไรเนี่ย
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
เราไม่มีปุ๋ย
อะไรอ่ะทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ขาวจอเลยว่ะเฮ้ยขาวจอเลย
ทำไมมันขาวเงี้ยแต่เม็ดมันมารวมๆกันนี่นะ
เออ เออเฮ้ยฝั่งนี้ดี
เฮ้ยน้ำความจริงข้ออันนี้ดีกว่านะถือว่ามันยังไม่จัด
ไม่รู้สิเออมันต้องรอ
โอ้อันนี้ของเขาเบาของเราหนักอึกเลย
อาจจะต้องรอเรา อาจจะต้องรอโตเหรอไหนลองแกะอีกรอบ
เนี่ยดูเม็ดเนี่ยเม็ดยังขาวอยู่เลย
อืม
แต่อันนี้มันแก่นะ
อืม
อืม
อ่ะ
อ่ะลองชิม
อ่ะลองเดี๋ยวลองชิมดู
เอานี่เก็บไว้
แม่
ลองชิมลองลองชิมดูลองชิมดู
แม่ลองปาด ปาดดูลองโดนเข้า
อ่ะ
เฮ้ยแต่กรอบกรอบเลย
อืมแต่เนื้อดีนะ
อืม
อืมดูความ
โอ้โหขาว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองนั่งกินทุกคนต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะหาว่าทำไมรีบกังอะไรเงี้ยคือคั่วคั่วมัน
ว่า
ขั้วมันขั้วมันเออขั้วมันนั่นละ
คั่วมันแตกแล้วเราเลยเราเลยต้องต้องกินเลยไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันตายอืม
เฮ้ยแต่แม่เชื่อว่ามันหวานว่ะ
ไม่แน่ มันเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ใส่เลยเลย
เดี๋ยว เออ
จะหวานอะไร
เอาจากแล้วธรรมชาติไง
ขอลองชิมก่อนเอาไปแช่ไงต้องเอาไปแช่มา
ถ่ายเออ
นี่เดี๋ยวเรากินนี่
ผมขอลองชิมก่อนชิมชิมของของเราเองก่อนเลยใช่ปะ
ของเราเองเนี่ย
อันนี้นะ
ของเขามันหวานอยู่แล้วล่ะ
นี่นะ
ถ้าหวานนะเป็นไง
อุ้ย
หวานไหม
เฮ้ย
หวาน
อ่ะ
อุ้ยดีอ่ะ
ดูท่ามันแน่นไง
แต่มันแน่นจริง
อ่าเนื้อแน่น
เนี่ยแล้วกูก็ถุยอีก
เอาซ่อมมาแต่เอามือหยิบไป
แล้วกูก็ถุยลงพื้น
อืม อืมไปกว่าตลาดอีก
หวาน
หวานอ่ะ
หวาน
หวานก็ตลาดอีก
อืม
หวานแต่ไม่แต่ไม่เย็น
หวานเจี๊ยบเลย แต่ไม่อ่ะก็มัน
อืม
เพ <laughs> ราะไม่ได้แช่
ไม่ใช่ต้นเชื่อเนี่ยทุกคนเอาเป็นว่าจะพูดว่าประสบความสำเร็จก็ไม่ได้เพราะเราไม่ได้เป็นคนปลูกมันมันขึ้นมาที่บ้านเราเองก็
อืม ใช่ เนี่ยก็ตรงกลางๆเลยหวาน
อืม
พักก็ต้องกินตัวนี้
เหรอ
ถ้าได้อีกสักอาทิตย์หนึ่งโอเคเลย
อืม
เพราะว่าอันนี้มัน
อืม
มันต้องไปแช่ตู้เย็น
สีแดงเนี่ยหวานฉ่ำเลยเอากินเนี้ยกินเนี้ย
เนาะ เอาทุกคนให้ดูเนี่ยเนี่ย
อืม
นี่ทุกคนสีแดงอันนี้แม่บอกว่าหวานมาก
หวานหวาน
อืม
หวานไหม
รู้หวาน
อืม
หวานเลยอ่ะเก็บไปแช่ตู้เย็นได้ไหม
อืม
อยากกินเย็นๆ
ทีนี้
เอาว่าใครที่รอดูนะครับว่าผลออกมาเป็นยังไงบ้างตอนนี้ประมาณกี่อาทิตย์แล้วพ่อเป็นเดือนเนาะ
เป็นเดือนอ่ะ
หลักเดือนทุกคนแล้วก็เนี่ยลูกโตแบบโตเทียบเท่ากับร้านที่เขาขายได้แล้วเขาขายครึ่งลูกสี่สิบห้าบาท
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมากินของตลาดสิ
ตลาดดูมันเฟืดๆอ่ะ
ฟอฟอนะ
เออ
ของเรามันแน่นกว่า
แต่ว่าของเขาได้ปุ๋ยอย่างเงี้ยเลยเร่งสีอ่ะ
เออทำไมของของเขาแดง
ของเขาแดงจังเลยอ่ะ
เขาแดงฉ่ำเลยนะ
ของเขาแดงกว่าของเราเยอะเลยทุกคนดูของดูของเขาดิ
เร่งสี เออแล้วทำไงให้มันแดงนะเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวปลูกใหม่แล้วรอบสองรอบสองปลูก
เอาแค่นี้เดียวพอไหมแค่อยากลองลองกินดูอะว่าแบบ อ่า
ตรงกลางเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้
ของเขามันหวานอยู่แล้วล่ะ
อันนี้หวานแบบ
เฮ้ยเขาฉีดน้ำหวาน
หวานนะหวานหวานอ่ะอันนี้
อืม
เขา
หวานแบบ
เขาใส่อะไรหวานหวานสลิงลงไปหรือเปล่า
ไม่รู้แต่หวานผมผมว่าหวานของเรา
อืมใช่
แต่หวานแบบหวานแปลกๆหวานแบบหวานแปลกๆแต่หวานหวานไม่
อืม หวานไม่ธรรมชาติอ่ะ
เนื้อก็นุ่มๆนะ
ธรรมชาติ
อ่าเนื้อนุ่ม
ของเราเนื้อกรอบของเรา
โอ้ยของเราแน่นเปรี้ย
ของเราของเราเนื้อดีกว่านี่ขนาดเย็นนะเนี่ยอ่ะทุกคนถือว่าขอบคุณแตงโมที่
อืม
เลือกโตในบ้านของเรานะทุกคนบางคนบอกว่าดินดีมากอะไรเงี้ย
อืม
ก็เดี๋ยวรอดูว่ามีอะไรโตไหมมันก็จะโตของมันอย่างเงี้ย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนพ่อกับแม่ขอบคุณมากครับไป
อืมของเราดีกว่า
อืมของเราดีกว่ามาบ๊ายบาย
เยอะ